สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูข้าวเหมือนเดิมค่ะ นกร้องจิบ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 แล้วค่ะ นกพา พาลูกกลับรังแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นกร้อง ก็มีความสุขกับธรรมชาติค่ะ พา เอฟ ซี มาดูธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนา สวรรค์บ้านนาค่ะ มีความสุขหลายค่ะพี่น้อง ต้องมาถ่ายทุกมือด้วยค่ะพี่น้อง มาถ่ายที่นาคุมพันนี่แหละค่ะ ถ่ายคุมพันอยากถ่ายอัปเดต เก็บไว้เพราะว่ามีปีละหนึ่งครั้งค่ะ การทำนาปี ก็ปีละหนึ่งครั้งก็อยากจะดู ดูคลิปอย่างต่อเนื่องนะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็เก็บผลงานในเรื่องของการทำคลิปนาข้าวนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะข้าวเหลือง ข้าวเหลืองสวยเลยค่ะ ข้าวสวยคนก็มีความสุขใจค่ะนี่ค่ะ เหลืองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ใกล้จะพอเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง ประมาณน่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะพอเกี่ยว นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อคุมพันที่ให้เบิ้งเข่าเด้อค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้พี่น้องเบิ้งหนาเข่าเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ก็อาจจะล่มแน่นิดน้อย เพราะว่าลมพัดนี่ค่ะ สวยงามบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ดูพี่น้องเบิ้งนกปุ่นนะโอ้เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งนกวะโอ้นกบินกลับรังแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ธรรมชาติบ้านนาโอ้นกจ๋าไปไหนกันจ้าไปเข้ารังเหรอลูกไปแล้วค่ะนู่นค่ะ อาจจะเรียกลูกจ๋าลูกจ๋ากลับบ้านเธอค่ำแล้วค่ำแล้วประมาณนี้ค่ะนกเรียกลูกกลับบ้านค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสวยงามเป็นสีทอง เหมือนเราปูพรมด้วยทองทาเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ พบกับคุมพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ